มีของดีบ่ฮู้ฮักษา คือขี้ควายขี้งัวนี่ล่ะ เจ้าคือถิ่มคือปาบ่ฮักษาไว้ หัวมีขี้ควายขี้งัวไปใส่ทงใส่ทาใส่พุ่นล่ะ ใส่ให้เขางามหยังมาเฮ็ดไว้กองอันหยังอยู่นี่ แต่ก็ขายออก ส่วนตัว มันสิได้เงินใส่ เดี๋ยวไปลงเดียวลงเดียว มาที่เดียวพ่อไปลงเดียว